หากกำลังมองหาเครื่องอัดสายไฮดรอลิกที่มีฟังก์ชันครบครัน ใช้งานง่ายต้องนี่เลย เครื่องอัดสายไฮดรอลิก สอง นิ้ว สามร้อยแปดสิบ โวลต์
พิเศษช่วงโปรโมชั่นลดเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์เหลือเพียง หกหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท
ขนาดสินค้ากว้าง หกสิบสาม เซนติเมตร ยาว แปดสิบ เซนติเมตร สูง หนึ่งร้อยสามสิบ เซนติเมตร น้ำหนักสินค้า สองร้อยแปดสิบ กิโลกรัม มีกล่องควบคุมไฟฟ้าและแผงควบคุม มาพร้อมคัตเอาต์ตัดไฟ เส้นผ่านศูนย์กลางภายในของการจีบ หกถึงห้าสิบเอ็ด มิลลิเมตร จีบท่อที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางภายนอก หกถึงแปดสิบ มิลลิเมตร การเปิดสูงสุด หนึ่งร้อยสิบห้า มิลลิเมตร และมาพร้อมแม่พิมพ์ สิบ ชุด ไฟส่องสว่าง ตัวฐานเป็นแม่เหล็กสามารถยึดติดกับตัวเครื่องได้ทุกส่วน มาพร้อมสวิตช์เท้าควบคุมการทำงานของเครื่อง มีโซเลนอยด์วาล์วเพื่อควบคุมลมหรืออากาศ มอเตอร์ทองแดงกำลังสูงทำงานได้อย่างเสถียร มาพร้อมเกจวัดแรงดัน และไมโครมิเตอร์แบบเกลียว ปรับมาตราส่วนได้อย่างแม่นยำ มาพร้อมเกจระดับเติมน้ำมัน และวัดอุณหภูมิน้ำมันไฮดรอลิก วิธีใช้งาน เพียงแค่ต่อสายไฟ สาม เส้นเข้ากับตัวเครื่อง จากนั้นเติมน้ำมันไฮดรอลิกที่แทงด้านล่างให้เต็มเกจวัดระดับน้ำมัน เลือกกลีบแม่พิมพ์ตามขนาดที่ต้องการ ด้านหัวแม่พิมพ์จะมีตัวเลขบอกขนาด ให้ทำการใส่กลีบแม่พิมพ์ในรางใส่กลีบ เมื่อใส่กลีบแม่พิมพ์ครบแล้ว ให้ทำการบิดเปิดเครื่อง สามารถใช้งานได้ สอง โหมด auto และ manual วิธีใช้งานโหมด auto ให้ทำการบิดปุ่มไปที่ auto จากนั้นนำสายใส่เข้าไปในตัวเครื่อง ปรับไมโครมิเตอร์ตามระยะที่ต้องการ โดยมีมาตราส่วนการวัดอยู่หน้าแผงควบคุม จากนั้นให้เหยียบสวิตช์เท้าสีดำหนึ่งครั้ง เครื่องจะทำการบีบอัดสายไฮดรอลิกเมื่อถึงระยะตั้งไว้ เครื่องจะคลายจีบเองโดยอัตโนมัติ เพียงเท่านี้ก็สามารถใช้งานได้แล้ว ในส่วนของโหมด manual เพียงแค่บิดสวิตช์มาที่โหมด manual จากนั้นนำสายใส่เข้าไปในตัวเครื่อง ตั้งระยะไมโครมิเตอร์ จากนั้นให้ทำการเหยียบสวิตช์เท้าสีดำเป็นการบีบอัดเข้า เมื่อถึงระยะที่ตั้งไว้ ไฟสีแดงจะสว่างขึ้น ให้ทำการเหยียบปุ่มสีแดง เป็นการคลายจีบออก เพียงเท่านี้ก็สามารถใช้งานได้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นโหมด manual หรือ auto ก็สามารถใช้งานได้อย่างง่ายดายไม่ยุ่งยาก บีบอัดสายไฮดรอลิกได้อย่างแน่นแข็งแรงไม่รั่วไหลแน่นอน เหมาะสำหรับงานช่างซ่อมบำรุงเครื่องจักร อุตสาหกรรมไฮดรอลิก ผลิตจากโรงงานชั้นนำมาตรฐาน คุณภาพดี แข็งแรงทนทาน อายุการใช้งานยาวนาน สนใจสินค้าสั่งเลยที่ rabbit dot com.